ครับชานเมือง channel ครับผม วันนี้จะทดสอบลูกเหล็กแปดมิลนะครับด้วยเป้าแปดเป้านะครับ ครับผม ด้านล่างนะครับ โอเคครับ ระยะแปดเมตรนะครับ ครับผม จะตั้งกล้องไว้บริเวณด้านหน้านะครับ ครับผม ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปทดสอบกันดูนะครับ โอเคครับ ทดสอบกันเลยนะครับด้วยลูกเหล็กแปดเมตรนะครับ ระยะแปดเมตรครับผม เป้าแปดเหมือนกันนะครับ ครับผม ทดสอบกันเลยครับ เริ่มจากเป้าซ้ายมือกระดาษนะครับ แล้วก็กระป๋องเริ่มจากด้านซ้ายไปเลยนะครับ โอเคครับ ต่อกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่ลูกเดินมาพอดีครับผม เอาตกด้านล่างนะครับ ยิงขวดโค้กด้านล่างก่อนครับ โอเคครับ แล้วก็กระป๋องกาแฟต่อไปนะครับ แล้วก็ยิงขวดโค้กก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระป๋องโค้กครับ ด้านขวาก่อนนะครับ อีกลูกครับผม โอเคครับ แบบนี้นะครับ ตามไปดูกันเลยครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผม กระป๋องทะลุนะครับ โอเคครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เป้านะครับ เป้าที่หนึ่งเป้าที่สอง โอเคครับ ขอบคุณมากมากครับผม สวัสดีครับชานเมือง channel ครับผม ฝากกดติดตามชานเมือง channel ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม